เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่คาเฟ่เอ่อ Moo Yoo นะครับ แค่ที่จอดรถนะครับ <laughs> ก็ก็ดูแบบสวยแล้วนะ ดูดิเห็นป่ะเขามีการตกแต่งเนี่ย แค่ที่จอดรถได้ตรงเนี้ย ดูดิ เออสวย <laughs> แค่นี้ก็สวยแล้ววันนี้เอารถใหญ่มานะครับ ก็พาน้องมาด้วยขับมอไซค์มาไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่าของเยอะ เอ้ยไม่ใช่พาน้องมาด้วยไง เออ ก็เลยไม่ได้ขับมอไซค์มานะครับ หน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ มีต้นหูกระจงด้วยครับ ตรงนี้ก็น่าจะไว้เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ เนี่ยมีหินอะไรอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า โอ้โห ตรงร้านเป็นกระจกอย่างนี้นะ อืม เข้าไป บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เขาเลยมีต้นคริสต์มาสมา เออ วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้ว ผ่านมาหนึ่งวันแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นชานะครับ ชากุหลาบ แล้วก็อันนี้ชาเขียวเกาหลี อันนี้คือเขาให้ชิมได้เลยใช่ไหม ไอ้ตรงนี้เป็นของฝากใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ ตรงนี้จะเป็นของฝากนะครับ เป็นโซนของฝาก อืม บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สั่งสั่งของก่อนดีกว่าไป กินอะไรอ่ะ อยากกินอะไรครัวซอง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ครัวซองช็อกโกแลต เอ๊ะ ฝั่งนั้นก็มีนี่ว่า อันนี้คือเราตักได้เลยเหรออันนี้ อันนี้ป่ะเนี่ย ไอ้ทาร์ตไข่ป่ะ
เขาเรียกเค้กไข่เออใช่ทาร์ตไข่
เออ ทาร์ตไข่เดี๋ยวเอาอันนึงอยากกิน เฮ้ย เอา ไม่เอา ไม่เอาครัวซองละ เอาเป็นวอฟเฟิลดีกว่าน่าจะกินง่ายกว่า
วาฟเฟิล
อัน อันนี้มันอะไรอะตัวเอง
อันนี้อ่ะมันคือ คอฟเฟิลอัลมอนด์มันก็เหมือนกันอะแต่ว่ามันเป็นอัลมอนด์
มันไม่มันมันราดมันราดได้นี่ได้ไหมช็อกโกแลตหรือ
เขามีอย่างนี้ให้ต้องเอาตามนี้เวลาช็อกโกแลตไม่ได้
เก้าสิบ เก้าสิบห้าบาท อืม ถ้าเป็นช็อกโกแลตเลยจะเป็นร้อยยี่สิบ โอ้ my god แต่ก็อยากกินช็อกโกแลตอะ อืม ตรงนี้ ขนมอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย อืม สั่งก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมสั่งน้ำสั่งอะไรก่อนแล้วกันนะครับ ตัดก่อน เมื่อเราสั่งอาหารที่นี่เสร็จแล้วครับ เราก็จะต้องเดินไปตรงนู้นครับ จะเป็นที่นั่งกินนะครับ อ่า ระหว่างเดินมันก็จะมีครัว ให้เห็นด้วยนะครับ นี่ครัวเขาสะอาดอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ที่เราจะเข้าไปนั่งกิน ต้องเปิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย อืม ปึ๊บ อืม นี่ครับ ของที่เราสั่งมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะก็จะสบายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันเป็นวันจันทร์เนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ อืม ช้อนไม่แข็งแรงเลยอะ
อืม
อืมอาหารเป็นไงบ้างครับ รสชาติ
อันนี้อร่อยนะ เพราะว่าช็อกโกแลตเข้มข้น
อืมช็อกโกแลตเข้มข้นมากครับตัวนี้
ใช่อันนี้อันนี้ใช้ได้เหมือนเคยกินทั่วไป
อันนี้ก็เป็นทาร์ตไข่ครับ ก็จะ
อืม
น้ำมันไม่เยอะมากอืมอันนี้ก็โอเค
อันนี้อร่อย
ส่วนอันนี้ เนยกระเทียมเนาะอันนี้ ใช่ไหมก็อร่อย
ใช่
หอมดี ส่วนนี้ผมยังไม่ได้กินเลย อร่อยไหมตัวเอง ตัวนั้นนะอร่อยไหม
กินยากอะ
กินยากเหรอ
ปวดฟัน
อ๋อปวดฟันอยู่ อ่ะแล้วน้ำน้ำรสชาติเป็นไง
น้ำ
อ่ะน้ำ
อันนี้โยสุโยเกิร์ตปั่นนะคะเข้มข้น
อืม
อร่อย
อืม อ่า ส่วนตัวนี้ของผมนะครับ อืม
นี้โยสุโยสุ sparkling นะคะเป็นแบบผสมโซดาใช่ไหม อันนี้ก็อร่อย
ยูสุ sparkling เนาะอันนี้
ใช่อร่อยเนื้อเข้มข้นมากเลย
อืม ไม่พูดดังได้นี่หว่า ไม่มีใครอยู่
อืม
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ส่วนอันนี้ ไมโลเซ่ค่ะเป็นไมโลเซ่ sparkling นะคะมันก็จะ
ไมโลเซ่ เป็นกุหลาบเนาะ
ใช่ชากุหลาบแบบหอมมากสำหรับคนที่ชอบกินชาแบบกลิ่นกุหลาบนะแต่ถ้าแบบ
อืมแต่อันนี้ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ
มันหอมนะ
อืม
อร่อย เหมือนกินใบกุหลาบเลย
แต่แต่น้องกับผมไม่ค่อยชอบตัวเนี้ย แต่ว่าเออหยกเขาชอบนะครับ
อืมกินอันนี้ได้
แต่อันเนี้ยผมชอบอันนี้มากนะ เนี่ยอร่อยครับ
เนื้อส้มอร่อย
sparkling นะยูยูสุ sparkling อร่อยมากครับ
อืมขออนุญาตใช้มือนะคะ
เอ่อคะแนนเรื่องอาหารให้เท่าไหร่ครับ เต็มสิบ
เต็มสิบให้แปด
ให้แปดเนาะโอเคก็พอก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับผมก็ประมาณเก้านะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราคาก็ถือว่าสมราคานะครับ มันมันราคาร้อยกว่าบาทต่อชิ้นเนาะชิ้นนี้นะเท่าไหร่เนี่ย
อืมเกินซื้อประมาณร้อยสี่สิบ
ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยมันหกร้อย
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะทั้งหมดนี้ อ่ะ มาดูราคา อ่ายูสุโยเกิร์ตปั่นร้อยสิบนะครับ
ไม่ใช่หกร้อยยี่สิบห้า
แล้วก็ไมโลเซ่ ไมโลเซ่ไอ้กุหลาบอ่ะแปดสิบห้าบาท แล้วก็ยูสุ sparkling ตัวนี้นะครับเก้าเอ้ยไม่ใช่สิ อืม นี่ตัวนี้เก้าสิบห้าบาทนะครับ อร่อยใช้ได้ แล้วก็ไอ้ช็อกโกแลต โก้เค้กเนี่ยก็คือเจ้าหมีไอ้เจ้าหนูนะครับเก้าสิบห้าบาทก็ก็ไม่ถึงร้อยนะเออ ส่วน mix คาราเมลอ๋อไอ้ตัวนี้ mix คาราเมลผมยังไม่ได้กินเดี๋ยวรอกินก่อนนะครับ ร้อยสิบบาท ครีม ครีมชีสกา
กาลิเบน
ครีมชีสการิบันนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ อืม
ใช่กาลิกอะชีส
ถูกสุดเลย เจ็ดสิบบาท และชิ้นใหญ่สุดด้วยนะครับอ่า
ใช่
ส่วนไป
ฉันเลือกเอง
เป็นทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่อร่อย โอเคครับ ขอเวลากินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อ โอเค อ่านี่นะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารพออิ่มท้องแล้ว เราก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆเอ่อตัวร้านนะครับ หรือแคชเชียร์นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้มุมถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นแค่หินวางวางเอาไว้นะครับ มุมถ่ายรูปก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับสำหรับคาเฟ่นี้ แต่ข้างในก็สวยนะครับ ก็เออข้างในกันก็ถ่ายรูปได้ เออ อันนี้ก็ไม่ตินะครับสำหรับอาหารนะครับโอเคเลยครับรสชาติ ซึ่งก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ซึ่งเอ่อพอรับได้อ่ะ นี่ครับสาวๆกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นติดถนนเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นรูปถ่ายสวยๆที่เราถ่ายได้จากคาเฟ่ Moo Yoo แห่งนี้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการที่ผมได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่ Moo Yoo แห่งนี้นะครับโอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ